เบ้อพวดน่ะ
กรอบบ่
ปวดมันบ่กรอบปานใดแหล้วมันถือลม นี่เด้อหนัง
ไก่เอาบ่
เอากันไกลบ่เก็บกบเคบอยู่พี่น้องครับลมก็แห้งมื้อนี้จะได้มาลมแห้งอุบาทอุบายอยู่พี่น้องครับมามามาพี่น้องมา โอ้ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คุณฮอดสู้ขู่สุคนครับอ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องลูกไส้ ออกเลิกมาจากโรงเรียนครับพี่น้อง
แจกผักใช่ไหม
อ่ะแนะนำตัวกันนะ
สวัสดีครับแท็กครับ
เมื่อมันแล้วง่ายแต่ถามวันหยุดยาวครับพี่น้องเลยออกมาพี่น้องครับมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อแม่มาเล่นน้ำพ่อน้ำแม่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเรียนต่อ
น้องเขามหาลัยแล้ว
อยู่มหาลัยแล้วครับพี่น้องครับมาแซ่บๆมันครับมื้อนี้หมูปิ้งครับไม่เป็นไม้ละ5 บาทเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ ไม่เป็นหมูธรรมดาครับหมูปิ้งหมูปิ้งครับพี่น้องเบ้อพวดน่ะ โอ้
เอาหนังกรอบๆให้ลูกก็หนังกรอบบ่
ปวดมันบ่กรอบปานใดแหล้วมันถือลม นี่เด้อหนัง
ไก่เอาบ่
เอากันไกลบ่
ได้หลักกันไก่
หอมไม่ห่วยครับพี่น้องครับพวน เดี๋ยวน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
กินได้บ่
มาฉีกไปน้ำกินไปนะพี่น้องครับมาเด้อครับกินหมูปิ้งน้ำกันครับพี่น้อง ปวดโคกเคโคกเคอยู่พี่น้องครับลมก็แห้งมื้อนี้จะได้มาลมแห้งอุบาทอุบายอยู่พี่น้องครับ
กรอบอยู่
มันกันนะ
ไปเขาท้ากันไปอยู่
เอามามาพี่น้องมา ลมแห้งครับพี่น้อง โอ้ยลมนะ ลมพัดปียังตกรางมาพี่น้อง โอ้ ลมแรงพี่น้องเอ้ยยังไงมาลมคักลมเนี่ยซุมือกับบ่ลมมื้อนี้จะมาลมแห้งครับ
ตกแห้งไว้หนูยังเลย
บ่
ฝนตกแห้ง
ว่ามาตกบาทเท่านี้เนาะ
ตกแห้งจนท่วม
แค่ว่าคนนี้พ่อแกมั้ง สีของขาเลยครับ เอาไปโรงเรียนนะบ่เนี่ย ฮะ
อ๋อไปโรงเรียน ลูกบ่ได้เรียนโรงเรียน
เอาแล้วเหรอ
หากันไปเด้อ
วันนี้ก็ได้หยุด
ออกพรรษา
ขอพรรษา ก็สิถามลูกเลยไปถามตะเกีย โอ้ย
ถามสถานเรียนยากว่าถามขนาดวิศวะ
จนเหย้าครับ
จนเน่า ซัว
เปลี่ยนไป
เลยมู่ไป
บ่ทันได้อยู่ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยลมแห้งครับ โอ้ เอ้ยแต่นายลมเนาะ ร่มเขาร่มแนว มือกับว่าร่มปานนี้ เกิดอะไรพี่น้องครับ พัง
ลูกสาววิศวะว่าหมอถามว่า
อ๋อก็ขึ้นมาถามดูรถเปียกขันมาจังสัน จดแบบ ครับ ต้องตามกินกันอย่างเดียวเลย สาบออก สาห้อง มันร่มเนี่ยร่มดีพี่น้องเอ้ย เนื้อหนังมา หมูปิ้งหลีเด้อพี่น้อง หวัก หนัง ถือร่ม ขวกอ๋อเดี๋ยวกินเราบ่าย ขวก ด้วย ลมแห้งพี่น้องครับ หารัง ลมแรงมาแล้วพี่น้องเลย ใส่หนักหมูเลย จด น้ำจิ้มซีมสมน้อยๆอ่ะ ครับ นี่ดูหน่อย ปากมันเงียบ โอ้สูงมากครับพี่น้องเลย เอ้ยตอนลม รูปบัตรเนี่ยที่สองเลย หาบ่าวมาเรียนเหรอ อย่างขา มันซื้อว่าหมูปิ้งเราเลย ใครยืนบอกใหม่เป็นไง ลมยังมีฝูงมีตำอยู่พี่น้อง คุ้มไปคุ้มมันครับช่วงนี้ ตัวจะมีครับพี่น้องครับพอดี ทาง หน่อยร่มพี่น้อง เอากินเลยที่บ่ปากบ่ตีงนำบ่นำบ่จ้ะน้ำมันว่าบ่กินมาฮอดแล้วบ่ปากบ่ตีงเอาเลย โอ้ขากปัญญาพี่น้องครับเอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุผักกับมื้อนี้ลูกชายมากินน้ำเด้อครับมื้อนี้ ลูกชาย มาจากมหาลัยครับพี่น้องมากินปิ้งหมูน้ำพอครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับน้องแท็กเด้อครับ เอาพอนางบอกบ่าวผู้นี้แหละครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขมันหยังคือตาเหลี่ยมแม่ๆอยู่
มื้อรุ่นก็ตอนเอา น้องวันศิลป์มาออก
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ กิ๊ว